สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปินอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by ปินค่ะ วันนี้ปินจะพามานำเสนอนะคะ เป็นรถ Next Gen ค่ะ Wildtrak นะคะ แบบ 2.0 แบบ 4x4 นั่นเองค่ะ คันนี้ราคาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เป็น 1,314,000 บาทค่ะสำหรับรุ่นไบเทอร์โบคันนี้นะคะ 4x4 เรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มพิเศษนะคะ ที่ลูกค้าจัดแต่งนะคะ สั่งออเดอร์เข้ามาเนี่ยว่าให้เราจัดแต่งให้พร้อมส่งมอบเนี่ยค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็แต่งกันแบบเบาๆค่ะ แต่ราคาไม่เบาเลยนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ FORD Font Ford นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ เป็นสีดำด้าน หรือว่าจะมีสีดำขอบขาวขอบแดงต่างๆนะคะ อันนี้สามารถเลือกได้ค่ะ พร้อมด้วยไฟสิว 3 จุดด้านบนกระจังนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ ติดครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความเข้มแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะคะให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะ เมทัลลิกจะเยอะหน่อยนะคะทำให้รถเนี่ยดูเงายิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะเราก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ติดคิ้วล้อนะคะ เสริมความหล่ออีกนิดนึงค่ะ ให้มันรับกับ คิ้วล้อเนี่ยให้รับกับล้อนะคะ ที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วค่ะ เปลี่ยนทั้งล้อทั้งยางใหม่นะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ที่สั่งให้ทางเราเนี่ยจัดแจงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้นะคะเรามาถ่ายให้ดูกันอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความสวยงาม อันนี้ก็จะเพิ่มนะคะ ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มค่ะ เพิ่มความหล่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะมีเคลือบแก้วนะคะ แบบ one shot ให้ด้วยนะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามแล้วก็เงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มอายุการใช้งานของสีทำให้รถดูมีความสวยงามเงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ เราก็จะติดเป็นครอบไฟค่ะ เป็นครอบไฟด้านท้ายให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะจะมีโลโก้อะคริลิกแบบคำว่า 4x4 มาแล้วนะคะ จากโรงงานค่ะ ด้านท้ายก็จะมีกันชนนะคะ แบบของ Wildtrak นั่นเองค่ะ มี sport bar ราวหลังคานะคะ เป็นสัญลักษณ์ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยทีเดียวค่ะ ของรถ Ford Ranger นะคะ อันนี้ก็จะมีปั๊ม Wildtrak นะคะ ส่วนฝาด้านท้ายกระบะเนี่ยลูกค้าสามารถแต่งเติมเพิ่มได้นะคะ แต่อันนี้ลูกค้าไม่ได้ชอบนะคะ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะ ว่าจะตกแต่งรถให้เป็นสไตล์ของเราเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูรอบๆกันอีกนิดนึงนะคะ ว่ารถเนี่ยแต่งเบาๆนะคะ เปลี่ยนแค่ล้อแล้วก็ติดฟิล์มนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อค่ะ จะได้มีความสวยงามเปลี่ยนกระจังเนี่ยค่ะ จะเพิ่มความสวยงามให้กับรถขนาดไหนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นแนวทางในการตกแต่งรถนะคะ แบบเบาๆค่ะ ไม่เน้นหนักมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นออกรถในเดือนนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ปิ้นเลยนะคะ 086-3350341 ค่ะ พูดคุยกันก่อนถึงการเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เงื่อนไขการซื้อสดต่างๆนะคะ อุปกรณ์การตกแต่งต่างๆ ค่ะ สามารถพูดคุยนะคะ เปรียบเทียบราคาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะปินก็จะมารีวิวถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถกันอีกนิดนึงแบบเบาๆค่ะ เดี๋ยวดูคลิปหน้านะคะว่าเราจะพาไปดูรถรุ่นอะไรนะคะ ก็ลูกค้าสามารถกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริ้นได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ